กราบสวัสดีพี่น้องจาก FC แฟนคลับทางช่องนันทพงศ์ ลำเพลิน Show Official นะครับสำหรับช่วงเที่ยงเที่ยงบ่ายๆครับพี่น้องจ้า บรรยากาศ ที่สุดแสนจะร้อนนะครับทาง สำนักงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์เฮาครับพี่น้อง วันนี้เรามีอะไรเคลื่อนไหวเรามีอะไรเปลี่ยนแปลง วันนี้ โอ้มาแล้วครับพี่น้องแนว มาถมน้ำท่วมฮะ ตรงหน้าห้องดนตรีหน้าห้องซ้อมดนตรีห้องนี่มันเป็นบวกเป็นน้ำขังครับพี่น้อง บัดนี้ บัดตานี้ สอนุชก็สั่งให้เอาหินคลุกมาลงนะครับเนี่ย สุดยอดเลยครับ นี่ทีมงานขอได้ปุ๊บเลยครับ ทีมงานบอกว่าให้เอาหินคลุกเอาอันนี้มาลงให้แน่เวลายางเข้าห้องซ้อมมันลำบากนะครับพี่น้อง ฮะ
รถอะไรมา
รถบรรทุก
รถบรรทุกอะไรมา
รถบรรทุกหิน
แมนบอ
เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนพี่น้องมันแมนบ่คอยว่ามันแมนล่ะบรรทุกหินครับบรรทุกหิน
หินได้หิน
เอาอีหลีเหรอนี่หิน
แมนบ่ เบิ่งดีๆดูพ่อ
ฮะ
เบิ่งดีๆดูยาว LED
<laughs> ตัวบรรยากาศใช่ครับ จอ LED ว่าทรงครับพี่น้องเพิ่มเติม ความอลังการนะครับโอ้ เพิ่มเติมความอลังการโอ้จอ LED เรื่องของวงหนึ่งวงสองบ่
อาจจะวงสองมั้งนี่
อันนี้ได้เป็นของวงสองเนาะ โอ้เพิ่นสิเริ่มติด จอ LED นี่บัดใดนี่กำลังขึ้นโค้งอยู่นี่เห็นปะ
วงสองอลังการได้ปี
ครับ สุดยอดเลยเห็นคลิปเห็นไอ้
รูปไปฮะ
เห็นรูปเรียบร้อยแล้วเขาเปิดเผยเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ
ก็รถอยู่ประเทศลาวนั่นเนาะ
ยาวๆมันบ่ ว่ามันรถเงียบที่แหลกรถแบบว่านี่ไหม
กูว่าหินเลย
<laughs> ที่แรกก็ว่ามันจะเอาหินมาลงเหรอพ่อแม่นพี่น้อง จอ LED ที่แรกเห็นสีเท่าๆว่ามันหินนะ นี่ครับความอลังการของสาวน้อยลำเพลินโชว์เรามาแล้วนะครับจอ LED ครับพี่น้อง เนี่ย แต่ว่ารถหินกับสีมาที่หลังนะครับใน ซอนุชให้ผู้จัดการแป๋วสั่งไปแล้วนะครับเอาหินมาลงหนาลงซ้อมตรงนี้นะครับที่น้ำท่วม แต่ไม่รู้จะได้วันไหน อันนี้เป็นจอ LED นะครับตอนนี้เขากำลังขึ้นโค้งครับพี่น้อง ขึ้นโค้งอยู่บนเวทีเรียบร้อยแล้วก็จะเอาจอ LED ขึ้นไปติดตั้ง เพื่อจะรอเซตระบบนะฮะ
ว่าอยู่
<laughs> เนี่ยครับทีมงานเรากำลังขึ้นโครงนะฮะ
จอนด้วน
กำลังขึ้นโครงจอ
ลงสุดได้
โอ้ปีนี้
สุดเลย
จอ LED สิได้ขึ้นบักสูงเลยดิพี่น้องบนนั่งร้านสุดเลยครับ สุดนั่งร้านเลยจอ LED ขึ้นพี่น้อง เป็นไง ติดตั้งอยู่
ไว้มองเก้าละไว้มองเก้า
โอ้ยว่ามันรถหินดีใจเบิด รถหินมาทีหลังนะครับอันนี้เป็นรถจอ LED บรรทุกจอ LED มา เพิ่นคือบ่ใส่รถที่มี แนวปิดมาบุ เดี๋ยวพาขึ้นไปดูมุมสูงนะครับในจอ LED จริงๆ
อันนี้จักหลอด
อันนี้12ล้อ
สองล้อ ทำรถแห่มัน
นะครับเป็นประจำเป็นประจำครับพี่น้อง <coughs> สถานที่เราซ้อมเต้นซ้อมลำตอนนี้ ถ้ายังชนกันทั้งสองวงอยู่นะครับสำหรับ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็ยัง คาราคาซังกันอยู่ นี่ แต่ว่ารถหินที่สิมาถมหม่องนี้นี่ ต้องรอสักก่อนครับพี่น้อง สั่งไปแล้วแต่ยังไม่มานะครับตรงนี้มันเป็นบวกเป็นน้ำเวลาฝนตกมานี่ลำบากมากๆนี่ ห้อยรถแล่นเขาแล่นออกอะ เละตุ้มเป๊ะไปหมดนะครับ ตอนนี้ทั้งสองวงก็กำลังเร่งมือนะครับเร่งมือที่จะ ทำอุปกรณ์หน้าเวทีการแสดง แต่ว่าของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ 90% แล้วครับเหลืออีก 10% นี่ก็คือ ติดตั้งระบบให้เสร็จเท่านั้นเอง นะครับนึกว่ารถอีหยังมาส่งนึกว่ามันรถหินมาลงบัด นะฮะ
บอกกับบอลบอกแต่ว่า ราคาไม่เกิน2ไม่เกิน300,000ไม่ถึง300,000ไม่ใช่ไม่เกิน ไม่ถึง300,000 290,000 290,000เริ่ม
ครับสาวน้อยลำเพลินโชว์เฮา290,000ครับเริ่มต้นที่290,000ครับพี่น้อง
เริ่มต้น
ฮะ
ถือว่า บ่ต่างกับวงหนึ่งอะไปเนาะพ่อเนาะ
ครับ แมน
เวทีจอแสงสีเสียงแบบอลังการสุด
อลังการบานเพอเวอร์ครับ แต่ว่าราคา
ๆราคาแบบกันเอง
กันเองมากๆนะครับ หรือว่าถ้าใกล้ไกลจังใดก็สามารถ ต่อได้หรือว่าเว้ากันได้นะครับ ถ้าสนใจ
แล้วแต่ระยะทาง
ฝากพี่น้องนำกันแล้วกันเนาะ ฤดูกาลนี้ คุณภาพล้วนๆนะครับ คุณภาพอลังการแล้วก็สวยงาม พี่น้องเฮาบ่น้อยหนาแท้ๆนะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์ปี 2
ให้คำสั่งอีกแล้วสั่งด่วนอีกแล้ว รอถึงว่าสิเป็น
โอ้ช่วง เที่ยงๆบ่ายๆแดดนะ มาแดดคักแดดเนี่ยแท้บัดนี้ มึงเนี่ยแดดไหมพี่น้องเอ้ย บางหนึ่งก็สีบดๆอยู่บัดนี้
โอ้เปรี้ยงเลยพ่อ
นี่มาแดดคักแท้บัดนี้ โอ้ยบางขีฟ้า งามงาม
พี่น้องอย่าลืมขอบคุณปิดนะครับ234 บาท 19
2 วันนะครับ2 วัน เขากลุ่มปิด2 วัน234 บาท ทั้งวันที่ 19 แล้วก็ 20 นะครับ เขากลุ่มปิดได้พี่น้อง โอ้ยเมื่อยแล้วน้ำรถบางนึง นึกว่ามันรถหินมาลงที่เราสิได้ไปเกลี่ยหิน กลายเป็นรถจอ LED
ตำบักขามเด้อเอาปลาแดกมาแน่ เอาปลาแดกมาแน่ที่ปลาแดกตอนน่ะ
ครับ
หลังก็ตีวง
ถ้าอีหยังเจ้
งานก็เปิดใหม่
โอ้แดดแดดกินตำมะขามแต่บัดนี้ ไปซิมเมืองจะค่ำกันนะ
ขึ้นด้วย แต่ผู้ใดผสมแสดงว่าเป็นปอบ
ตำมะขามใส่ปูดองพี่น้อง
แสบท้องปุ๊บ
ชม
พี่น้องมากินเนี่ยเด้อตำบักขาม
ฮะ
พี่น้องมากินตำบักขามนั่นเลย
เพื่ออะไร
พี่น้องในกล่องนั่นแหละ
อ๋อพี่น้อง
นะครับ
บักขามอ่อนบักขามน้อยพุ่น
มาพอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องจ๋าสวัสดีครับ